สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะหลังจากที่ว่าบ่าวบ้านนาลงจากรถไฟฟ้าตากสินเนาะก็จะมีป้ายทางบอกว่าไปท่าเรือ บริการเนาะเพื่อนๆท่าเรือแล้วก็เอเชียทิพย์ไอคอนสยามเนาะ ศูนย์เนาะเพื่อนๆเนาะนี่ก็เป็นโรงแรม เดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะไปไอคอนเนี่ยเดี๋ยวมาทางนี้เนาะ โอ้นี่ท่าเรือ ไปไอคอน มาเนี่ยจะเป็นท่าเรือข้ามฟาก ท่าเรือด่วน เนี่ยนะเพื่อนๆเนี่ยก็เป็นเรือข้ามฟากของไอคอนสยามเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วก็สิมีเพื่อนๆเดินข้ามเนาะเพื่อนๆเนาะ คือหามสูบบุหรี่ นี่นะเพื่อนๆเรือข้ามฟากของไอคอนสยามก็อยู่ สะพานตากสินก็มีเนาะเพื่อนๆเนาะก็สิมีอยู่ในสะพานตากสินแล้วก็มี อยู่หน้าวัดนำเพื่อนๆเนาะแล้วก็มีอยู่มุมนั้นนำมีหนึ่งสองสามจุดนะเพื่อนๆสามจุดที่ว่าไอคอนสยามเพิ่นมีเนาะ ก็คือว่าให้ผู้โดยสารข้ามฟากมาแบบ ข้ามฟากฟรีเลยเนาะเพื่อนๆ เฮ้ยมีห้ามถ่ายรูปอ่ะ นี่ครับเพื่อนๆหลายคนที่มากก็ยังที่บ่เข้าใจเนาะ นี่คือตึกสีสูงที่สุดในประเทศไทยเนาะเพื่อนๆเนาะตึกสีถึง อินฟอยยังประมาณนี้ละ ลืมชื่อไปแล้ว <laughs> นะครับตึกตึกที่สูงของที่สุดของประเทศไทยเนาะตึกมหานครเนี่ยว่าอยู่ในอันดับที่สองเนาะเพื่อนๆตึกนี้ได้รับรางวัลไปเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ สามร้อยสิบสี่เมตร อ่าตึกที่สูงที่สุดของกรุงเทพมหานครตอนนี้เนาะ เห็นนะเพื่อนๆด้านหลังก็บอกบานาเสือบอกเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆจะได้มาเบิ่งคลิปบานาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบ้านนาออนทัวร์เนาะ ตอนนี้บ่าวบ้านนาก็อยู่ไอคอนสยามเดี๋ยวสิล่อขึ้นข้างบนน้ำเนาะเพื่อนๆข้างบนก็สิมีไฟแบบว่าตามแสงสีเสียงเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย เอาไปเลยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะหลังจากที่บ่าวบ้านนาเดินมาเนี่ยก็เป็นทางเขาไอคอนสยามเนาะก็จะมีรถวิวแซ่ให้เนาะเพื่อนๆเพื่อนๆถ้าได้เที่ยวมาพาตาพายายมาคือว่าร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงเดินบ่ค่อยไหวก็เอารถวิวแซ่เข็นได้เนาะเพื่อนๆเนาะ ทางสถานที่บางสิจัดไว้ให้ มาโซนนี้ก็จะเป็นโซนของตลาดน้ำเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะพาชมเบิ่ง แล้วก็สิบห้าบาทขึ้นไปเนาะเพื่อนๆเนาะก็ถือว่าเป็นราคากันเอง ก็สิมีหมูปิ้งเนาะเพื่อนๆเนาะ อ๋อ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง นี่เนาะเพื่อนๆก็สิมีนะ แต่บ่าวบ้านนาจะถ่ายให้เบิ่งก่อน ของก็เริ่มที่สิบห้าบาทขึ้นไปเนาะถ้าไปข้างในเป็นบูธมันก็จะธรรมดา มันก็มีหลายราคาให้ คนสันกลางเขากินได้เนาะเพื่อนๆเนาะหนุ่มๆแรงงานเขา โอ้ร้านนี้สวยมากเลยนะ หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะเพื่อนๆโอ้สวยสวยสวย นี่ครับเพื่อนๆบ่าวบ้านนามากกับพ่อชอบเที่ยวแบบดูของมาเดี๋ยวเนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้สวยสวยสวย โอ้สวยสวยเพื่อนๆสวยมากเลย พญานาคเจ็ดเศียร แต่บ่าวบ้านนาจะขอไปเนาะหนึ่งว่าพายเป๋เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็เลยว่ามันจะอันตรายแต่จะมันเกี่ยวของเพิ่นเนาะ สลักไม้ นี่ก็พระพิฆเนศเนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้สวยสวย บ่าวบ้านนาก็บ่กล้าเข้าไปเนาะเพื่อนๆ สวยมากเลย เอาสวัสดีครับเพื่อนๆในประเทศสุขุคนเนาะมันเนี่ยบ่าวบ้านนาก็เดินมันมือก็เลยซื้อซาลาเปามากินนำไปซื้อในไอคอนสยาม ก็ว่าซื้อในบูธที่ว่าเพิ่นขายก็ ลูกละ ยี่สิบบาทนะเพื่อนๆลูกละยี่สิบบาท ส่วนไอติมนี่ก็แท่งละสิบห้าบาทนะเพื่อนๆมันก็สิมีขายมันมันบ่แพงนะเพื่อนๆเนาะอยู่ในห้างก็ได้เพื่อนๆจะได้มากก็ มาซื้อกินขนาดใดเนาะเพื่อนๆเนาะ น้ำเขาก็ไปกดเอาในตู้ได้มันสิมีตู้หยอดเหรียญ นะครับด้านหน้าด้านหน้าก็สิมีเนาะ ต่อมาหน้าก็เอามาสองอันเนาะเพื่อนๆเนาะ พักท้องกันเนาะกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องเนาะเพื่อนๆเนาะเนื่องจากว่า <laughs> เดินทั้งวันเลยมันเนี่ย ยังบ่ทันได้กินข้าวโอ้โหสวย ก็สิเอาถั่วดำกับ นมหวานล้วนเนาะเพื่อนๆเนาะ ร้านของยูทูบเบอร์เนาะเฮาบ่จำเป็นต้องกินรู้ว่าเฮาเป็นสายออนทัวร์เนาะเพื่อนๆเนาะ มีเวลาเฮาก็กินกินแล้วก็ไปต่อเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าสิไปนั่งกินในร้านมันก็ต้องใช้เวลาเนาะเพื่อนๆก็เพิ่นสิเฮ็ดแล้ว ซื้อไปเนาะกินแล้วก็ถ่ายคลิปต่อเลย โอเคครับเดี๋ยวมานั่งขอตัวกินก่อนแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเจอกัน ปีใหม่ปีนี้บ่าวบ้านนาก็สิบ่ได้มาดอกเนาะเพื่อนๆท่านนี้เนาะเพราะว่า มันคนหลายเนาะปีที่แล้วที่ว่าบ่าวบ้านนามามันก็ คนหลายมาแบบว่าบ่มีหมุงยืนเลยเนาะเพื่อนๆบ่าวบ้านนามา ตั้งแต่ห้าโมงครึ่งเนาะ มาถึงนี่ประมาณ เกือบทุ่มไปแล้วเนาะเพื่อนๆแต่ว่ามันก็ คนหลายเนาะเพื่อนๆมันก็รถก็ติด เดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะขึ้นไปข้างบนอีกเนาะเพื่อนๆเนาะ สวยไหมเพื่อนๆสวยเนาะ ไฟก็สิมีมาเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆจนถึงหน้าโรงแรมเนาะ นี่นะเพื่อนๆนี่ก็เป็นเรือสำเภาที่ว่าคลิปก่อนที่บ่าวบ้านนาเคยถ่ายเนาะเดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะลงถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะเพื่อนๆว่าตอนนี้บ่าวบ้านนามากระเบิดมันก็เลยถ่ายนำบ่ทันเนาะเพื่อนๆ พอเวลามันมืดภาพมันก็สิบ่ค่อยสวย แต่ตอนนี้ก็เข้าไปได้อยู่นะแต่ว่ามันมืดแล้วมันมืดแล้วภาพบ่สวยก็สิมีพระเจ้าตากสินมหาราชเนาะเพื่อนๆอยู่ด้านในก็ค่อยประกาศไหว้ก็คือว่าเข้าฟรีเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเค เพื่อนได้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวบ้านนาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบ้านนาออนทัวร์สวยๆเนาะเพื่อนๆเนาะ มีไฟข้างบนนะเพื่อนๆสวยมากเลย เป็นเรือไม้สัก โอ้เป็นเรือของโรงแรมเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคเนาะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาก็ถ่ายมาได้ประมาณนี้ก็สิขอจบคลิปแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เพื่อนๆถ้าได้เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวบ้านนาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบ้านนานำเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบ้านนาทำคลิปต่อๆไปเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคครับสวัสดีครับพาเพื่อนชมบรรยากาศสวยๆในไอคอนสยามยามค่ำคืนนะเพื่อนๆ
พาเหรดของขวัญนะฮะทั้ง stationery นะครับสินค้า ไอ ที หรือว่าจะเป็นของตกแต่งบ้าน แล้วก็รวมถึง accessory มากมายเลยนะครับเรียกว่างานนี้เนี่ยคุณมาที่ไอคอน